สวัสดีวังเตา สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ป๊าดโถ พอข้ามมาลาวปุ๊บ หมอกตกเป็นตกครับ กำลังเฮ็ดเอกสารข้ามฝั่งลาวนะครับ ตอนนี้อยู่สเต็ปแรกอยู่เนาะครับ เมื่อกี้ออกมาจากฝั่งไทยเนาะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดเอกสารก่อน เดี๋ยวจะมาเว้ากันครับ พี่น้อง ฮอดฝั่งลาวแล้วครับ ป๊าด ข้ามมาจักว่าหมอก ทั้งหนาวทั้งฝนครับ บรรยากาศหนาวนะครับ มื้อนี้ผมลืมเอาเสื้อแขนยาว ผมเอาแต่เสื้อกันลมมา ตอนนี้โมงครึ่งเลยพี่น้อง ขนาดออกมาแต่เช้าแล้วเนาะ ฮอดบ่าวสุกก็สิประมาณ 8 โมงครึ่งพู้นแหละ ไป เตรียมตัวออกเดินทางต่อครับ ตอนนี้ฮอดปากเซแล้วพี่น้อง ฮอดปากเซแล้ว ออกไปหาบ่าวสุก ตอนนี้ก็กำลังทำเวลาครับ ฮอดปากเซ 8 โมงครึ่ง เฮ้ย เสียเวลานำ ตม. ไอ้เขา ภาษีเขาเฮ็ดออกให้เนาะ พอดีมันต้องถ่าพนักงานเป็นหัวหน้าเขาครับ ถ้าออกด่าน บ่แม่นด่านเก่าอะ เราต้องเฮ็ดเอกสารเพิ่มเติมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมมาแจกแจงรายละเอียดสู่ฟัง มันหลายขั้นตอนเนาะ พอดีผมก็มีบทเรียนหรือว่า lesson learn กับการออกด่านเนาะ อย่างที่ฮู้เนาะ เอกสารมันก็ต้องละเอียดขึ้นนะครับพี่น้อง ไป พี่น้อง หมอกงามงาม หมอกอยู่ภูสะเหลาเนาะ อันนั้นวัดภูสะเหลาครับ เทิงพุ้น หมอกต่ำแฮงครับ สรุปแล้วว่าผมจะแล่นเส้นในนะครับพี่น้อง แล่นเส้นในลาวเบิดนะครับ แต่ว่าผมสิลองไปออกเวียงจันทน์เบิ่งนะครับ แล้วก็จั่งสิหลบเข้ามาใหม่นะครับ อยากทดสอบนะครับ หลายๆ ด่านว่ามันเป็นแนวใดนะครับ เสียค่าเข้าออกบ่ บ่เท่าใดดอกครับ เพราะว่าผมมีประกันอยู่แล้วเนาะ มีประกันภัยอยู่ในลาวอยู่แล้ว ผมซื้อโคเวอร์ไว้นะครับ เป็นปีเลย ดังนั้นค่าใช้จ่ายในการเข้ามันก็บ่ต้องเสียเพิ่มเติมอีก สมมุติว่าเราเสีย 400 จั่งซี้ เรามาบวกประกัน แต่สมมุติว่าเราซื้อ 3 มื้อจั่งซี้ มันก็บวกอีก 300 จั่งซี้นะครับ ถ้าซื้อโคเวอร์ได้เป็นปีจั่งซี้ มันก็ประหยัดไปหลายนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งมันก็ 1,000 กว่าบาทหนึ่งเนาะ โอ้ พี่น้อง ฝนมาตกตอนคนเกี่ยวข้าว ตาย ไปพี่น้องเดี๋ยวไปหาบ่าวสุกกันครับ อยากให้เบิ่งบรรยากาศตอนฝนตกพี่น้อง ของสะพานเนาะ โอ้ น้ำก็สิขึ้นอีกเด้อบาดนะครับ สงสัยเอาแตะมาขึ้นพุ่นละมั้งฟังนี่ อุบลกับแตะมาขึ้นคือกันครับรีบปอกแปกปอกแปกมากกับเศร้ายามมื้อเช้าเนาะ เศร้าตอนดึกๆสงสัยสิตกไล่ก้นผมมามั้ง ว่าสิบ่ถ่ายก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งความงามเนาะ สองข้าง สะพานนะครับ ปะ สิสวย ฮอดทางเขานาขามแล้วพี่น้องเอ้ย ล้างรถมาเมื่อวานนะ <laughs> แดงอีกชั่วสิฮอดเวียง ทำใจครับเพราะว่า คิดว่ามันสิบ่ตกเนาะแต่ว่าถ้าบ่ตกมันก็ขี้ไงอะครับฝุ่นก็สิจับรถอยู่ดีแต่ว่า บ่เป็นหยังครับล้างมาแล้วล้างใหม่ก็ได้ <laughs> อุตส่าห์ว่าสิเอารถไปเวียงงามๆว่าซั่นงามบ่ได้ดอกครับคันแล่นในนี้เนาะ แต่ว่าเราก็ล้างดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในไว้เนาะ ไว้สำหรับแขก มันก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ป๋าเจียนเป็นเจียน หนทางก็ได้ ดีนะมันยังไคกว่าปีก่อนๆพี่น้อง ทางเข้านาขามนี่เนาะแต่ว่าปีก่อนๆผมมาแรกๆก็ป๊าดหลุมปาน อุกกาบาตใหญ่ตกนะครับแต่ว่าปีนี้เขาเจ้าก็เฮ็ด ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆอะครับทางมันก็สูงขึ้นเนาะ มันก็อาจจะแบบบดอัดบ่ได้เนาะเพราะมันเป็นขุม แต่ว่าก็ดีขึ้นหลายกว่าเก่าอยู่ครับสำหรับผมเด้ ที่ผมเคยมาอยู่ ประจำเนาะ นั่นล่ะพี่น้องไปหาบ่าวสุกกันใกล้สิฮอดครับ ใกล้สิฮอดท่าเรือล่ะ อ๋อพี่น้องอู้คือใสแท้วะ กล้องเด้บ่แม่นหน้าครับหน้าขุ่นมัวอยู่แล้ว ฮอดท่าเรือมันตั้งล่างล่ะครับไปท่าเรือนาขาม โอ้ยสุดเพิ่นบ่สมกับสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศเลย ใส่รองเท้าผ้าใบ ถ้าบ่าวสุกอีแม่เราลงมาส่ง ตอนนี้9:20แล้วครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศเพิ่นข้ามเรือมา พู้น อีแม่เราเนาะกระเป๋าลาก รองเท้าผ้าใบ โอ้ตาย <laughs> อีแม่ถ่ายคลิปให้มั้งนะ อ๋อเพิ่นถ่ายคลิปกับสายป่านมาส่งอยู่ พู้น น้องเปาะ น้องเปาะมาเอาปิ้งไก่เนาะ ฝนตกเบิดมื้อแท้พี่น้องมื้อนี้ เมียก็สายปานเกียร์กันมาส่งพุ่น ข้ามบักมาล่ะ
โอ้ย สมให้โซ่ออกจากบ้านเลย
สุดผสมกับสภาพภูมิประเทศอีหลี
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้
มื้อสิออกฝนฝนตก
มื้อวานแดดเปรียงๆเลยพี่น้อง เอานอนลงก็ได้
ได้อยู่
อ่ะปะ
นั่นหมดเลยวะ
ปะ เดี๋ยวพอกัน
ยังกล่องยังคือลายเถอะ
กล่อง
เอายังมา
น้ำแข็งป่าแล้วสิเอาใส่ของ อันนี้กล่องเตารีด
ฮะ
เรื่องเหมือนกับนี่
เอ๊ะสบายดีเด้อพี่น้อง
บ่ฮู้
โอ้มือเดินทางพอดีพายุเข้าพอดีเนาะ
ปอมาส่ง
ไปพร้อมพายุขนาด
ปะอีแมวมาส่ง
ไปถามมาส่ง
ปะปะ
ไป
6 ชั่วโมง
เป็นวันนี้เหรอวะปอ
ปะ
ปิ้งไก่เซโน่หรือปิ้งไก่อะไร
ปิ้งไก่ไทย
ปิ้งไก่ไทย
ปะ อุ้ยหนาว ถอดเสื้ออยู่บ่ถอดดอก
สมเกือบไนกี้
โอ้ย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  เก็บทุกเม็ดเก็บทุกหลุม ฮอดเขตท่าแขกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง 35ครับพูนภูเขาท่าแขก เหลืออีก20 หลักฮอดท่าแขกครับ แต่ว่าทางดีมาตลอดมาก มันจะเริ่มบ่ดีตรงนี้แหละครับ จนฮอดท่าแขกประมาณ20 หลัก โหดอยู่นะ ทางโหดอยู่นะครับ โอ้โห
ทางแยกวันนี้ มันทางแล้ว
ทางจื้นจัง เขาเจ้า ทางใหม่เนาะ เจ้าซ่อมว่าได้เฮ็ดดอกครับซ่อมทาง เหลืออีก20หลักครับ20กิโลถึงตัวเมืองท่าแขก เขาเจ้าต้องมีรถบดรถอัดอะ คือบ่กินข้าว โอ๊ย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  อี
แซ่บอยู่
ใช่บ่ กินข้าวกับหม่ำครับ
กินข้าวแล้วพี่น้อง
กินโลดบ่จอดพักเด้นี่ สาวเดียวโลด เฮากะว่าสิฮอด
บ่ทันอยากปานใดบ่ได้เฮ็ดหยัง
ท่าแขกอีก ประมาณบ่าย 2:30ครับพี่น้อง ก็คือตามเป้าหมายเฮาบ่เกินบ่าย 3เนาะ ก็ถือว่า achieve target ไป ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องอีกบึดเดียว กดนะ
กดแล้วกดแล้วไปทางเวียงทองแห่งใหญ่และภูเขา
เอ้ยงามครับ คือจั่งอยู่แถวชุมพรแถว
แถวกระบี่
กระบี่
ไกลภูงามเนาะ
คันไปทางเส้นเวียงทองนี่ภูอันนี้นี่ เย็นสลายกันอยู่
เป็นภูเขาหินเนาะ
อืม
ตลาด
ทวีทรัพย์
ทวีทรัพย์
ข้อยมักอยู่ไกล
เคียงเขาไก่แฮงใหญ่เนาะ เบิ่งไกลๆคือจั่งว่าบ่ปานใด
อ๋อต้องเบิ่งไกลๆมันจั่งงาม
เบิ่งไกลๆแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เมืองหยังต่อไปบัด
อ่า เวียงคำแล้วก็ปากกระดิ่ง
อ๋อเวียงคำ
อ๋อภูเขาขึ้นไปกางเต็นท์อยู่บ่
เทื่อแรกเด้ออุ้ย ป๊าดหม้องนี้คืองามแท้
งามเนาะ
ป๊าด
สุดยอดเลยนี่นะ
อุ้ย
มีตีน
อุ้ยเราได้ไปวังเวียงพอดีตอนนั้นน่ะเลย
มีนา
ตอนเขาอันนั้นเลยเขาเรื่อง
โอ้น่ะเห็นบ่เฮือนอยู่เทิงพุ่นน่ะ
เขาเหลืองบ่
แฮ่งงาม
บ่น่ะเฮือนอยู่เทิงพุ่นน่ะเห็นบ่
เดี๋ยวสิพาขี่รถจักรเลาะ วังเวียงนี่
เช่ารถจักรแล้วนี่
เช่ารถจักรเลาะ
สิไปเช่าเฮือน
พาขี่ไปภูละกูล3โอ้ย งาม
เช่า PCX เด้อ
อ๋อแพงบ่แพง
จั่งแรง400ถึง500
บ่รู้คือกัน
ต่อมื้อก็ถือว่าแพงแรงเด้อ400 500
อันนี้จะโอนเข้า
นี่ที่เฮาอยู่
สบายดีปากซัน
โอ้ย
อุ๊ย ฮ้านติ่มซำสุก
ติ่มซำก็มี
พี่น้องฮอดปากซันแล้วครับพี่น้อง ขับรถ 12 ชั่วโมงครึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ 5 โมงครึ่งเนาะ ออกจากบ้านตี 5 ป๊าด สุดยอด โรงแรมงามๆ ครับพี่น้อง ห้องละ 200,000 เนาะ <laughs> ซ้ำอันนั้นเลย ซ้ำจำปาเมืองซ้ำเลยพี่น้อง ปากซันครับ ปากซันโฮเทลนะครับ เดี๋ยวมาแลงอ้ายเพิ่นสิพาไปกินข้าวแคมของครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นคนปากซันเนาะ อ้ายพงษ์นะครับ กับเอื้อย กับแฟนเพิ่นเนาะ เพิ่นเป็นคนปากซัน แล้วเพิ่นสิพาไปกินข้าวแลงครับ ป๊าด ผมขับรถบ่ได้พัก บ่ได้เซากินข้าวเลยเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ไปจอดหาบ่าวสุกนั่นแหละ แล้วก็ยิงยาวเลยครับ ย่านแบบว่ามันฮอดพีค่ำนะครับ แล้วก็มื้ออื่นน่ะ น่าสิพาอ้ายเพิ่นไปไอ้เนี่ยเนาะ ยามพี่น้องเพิ่นอยู่ใกล้ๆ นะครับ อยู่ออกจากเมืองไปบ่ไกลหรอก บ่ค่อยเมื่อยปานใดพี่น้อง แบบว่าห่างจากท่าแขกมานี่มันเป็นทางดีเนาะ เอาล่ะติ เอาล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิได้ปิดคลิปการเดินทางนะครับ อุบล ปากเซ เซโน ท่าแขก บริคันนะครับ ทั้งเบิดก็ใช้เวลา 12 ชั่วโมงจุด 5 นะครับพี่น้อง 12 ชั่วโมงครึ่ง มันก็เมื่อยบ่ มันก็บ่ปานใดครับ แต่ว่ามันเป็นล้าๆ นะครับ มัน ถ้าให้ขับอยู่ไทยมันบ่ปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่มันขุมหลายเนาะ ก็อย่างที่ฮู้ล่ะ มันก็เป็นบางช่วงนะครับ ทางบ่ดีเนาะ แต่ว่าทางจากท่าแขกมาบริคันนี่ ก็คือดีเลยแหละพี่น้อง ทางโอเค โอเคเลยอะ มีบางช่วงเขาเจ้ายังเฮ็ดบ่แล้วประมาณกิโล 2 กิโลล่ะครับ ก็ผู้ใดสิมาเที่ยวก็จากท่าแขกขึ้นมาบริคันนี่ก็โอเคอยู่พี่น้อง แต่ว่าบริคันนี่สิบ่มีด่านสากลเด้อ มีแต่ด่านประเพณีครับ ด่านประเพณีก็คือด่านข้ามเฮือ ข้ามได้เฉพาะไทยกับลาวนะครับ ข้ามได้เฉพาะคนไทยกับคนลาว แต่ว่าคนต่างประเทศข้ามบ่ได้นะครับ ด่านท่าแขก ด่านท่าเฮือนครพนมคือกันครับ ข้ามบ่ได้นะครับ จะข้ามได้เฉพาะด่านสากลเนาะครับ คนต่างชาติยกเว้นคนไทยกับคนลาวเนาะ นั่นแหละพี่น้อง ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ซ้ำนี้ซ้ำพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ มีหยังก็มาคอมเมนต์ได้ครับพี่น้อง ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละผมอาจจะบ่ทันได้ตอบเนาะเพราะว่าก็ขับรถไปนำอัพคลิปไปนำนะครับ ไปกินข้าวบางร้านก็เปิดเพลงสิเฮาก็ถ่ายบ่ได้เนาะ โอเคเช้านี้ก็สิพาเอื้อยเราไป ตลาดนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งบ้านเก่าเราโปรดติดตามคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย